โอ้โหสุดยอดนะครับผม เป็นไรวะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแมปป่าจังเกิลนะครับที่ เต็มไปด้วยหมู่บ้านนะครับที่เราไม่เคยเห็นนะครับแม่งโคตรจินตนาการเลยนะครับผมก็มันเป็นแมปของฝรั่งนะครับแม่ก็นะครับนี่นะครับข้อมูลนะครับก็สามารถอ่านได้ตรงนี้นะครับผม ส่วนผมนั้นก็ไปแล้วนะครับผมก็อ่านไม่ออกอ่ะนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับผมแม่มีบ้านต้นไม้นะครับโอ้โหเป็นชั้นเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวลองเข้าไปสิละ มีอะไรเอ่ยนะครับไม่มีคนอยู่ อ๋อนะมีเป็นชั้นไปเรื่อยๆนะครับสุดยอดนะครับ ก็เหมาะนะครับสำหรับเล่นชีวิตรอดนะครับหรือว่า ระเบิดทิ้งก็ได้ครับเอาแล้วทำอะไรกันเนี่ย คุยอะไรกันเนี่ย สงสารครับ นี่ครับไป ลงไปข้างล่างไป <laughs> ไอ้เลวเอ้ยนี่ครับ โอ้จุบโอเคโอ้ตรงนี้ก็จะมี ห้องเก็บของด้วยนะครับแม่กระตุกเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมมา ไหนลองทุบสิเนาะมีอะไร มีแต่ต้นไม้เมล็ดนะครับ เมล็ดโกโก้นะครับโกโก้ครันช์นะครับผม จึบปิดเล่นนะครับไม่มีอะไรทำ โอ้ดู โอ้โหสวยนะครับสวยสวยสวย โอ้คนสร้างนี่จินตนาการดีแน่นะครับ โอ้ก็มีข้าวนะครับก็ต้องมีข้าวนะครับหมู่บ้านนะครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวพาไปดูวัดนะครับ วัดนะครับนี่ไหนวะ เห็นแวบๆนะครับอยู่ตรงนี้นั่นเองอ้าวเฮ้ยอะไร มีอะไรข้างใน อ๋อมีสปอนเซอร์นะครับ <laughs> ทุบแม่งเลยนะครับไม่ให้เกิด ตรงนี้ก็จะมีสมุดนะครับ สมุดอ่านได้ครับอ่านได้นะหยิบมาอ่าน ถ้าหยิบมาอ่านได้นะครับก็หยิบมาอ่านเลย นะครับตรงนี้ก็อ๋อตรงนี้ก็มีอีกนี่ว่า โอ้โหใช้ได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็มีห้องเก็บของอีกนะครับ สุดยอดสุดยอดใช้ได้ใช้ได้เลยจึ๊บ นะมี redstone กับบล็อกไม้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะ หวัดดี หวัดดี ตึบเสียงแหบเกินไป นะเดี๋ยวลองเข้าวัดดูนะครับว่ามีศพคนตายหรือไม่ไม่รู้เหมือนกัน ว่าไงสัปเหร่อนั่นไปเฉยเลย นี่ครับทางเข้านะครับผมจึ๊บ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอะไรครับผม จึ๊บจึ๊บทุบครับสงสัย เอาเฮ้ยเข้าไปดิ นี่มันคือที่ไหน อ๋อไม่มีอะไรนะครับเป็นทางขึ้นนะครับเนี่ยเป็นทางขึ้นไป ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ตรงนี้คือโอเคตรงนี้คือ โอ้มีกล่องด้วยครับผมนี่ครับเห็นไหมเนี่ย มืดไปหน่อยนะครับผม ชึบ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 โอเค ตรงนี้ก็จะมีกล่องอีกนะครับนี่ ครับ นี่มีเหล็กมีกระดูกนะครับ ก็ โอ้มีไฟด้วยครับปิดไฟเฉยเลยโอเคก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่อยากได้ครับก็ใต้คลิปเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับก็โหลดกันไปเล่นเยอะๆนะครับผม สุดยอด ไม่กรอดยอดมากนะครับผม โอ้โหเฮ้ยมีเด็กด้วย มีเด็กด้วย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 เด็กด้วยเด็กด้วยเป็นไงวะเด็กด้วย
Yeah.